สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงค่าใช้จ่ายใน Tasmania นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับราคาทุกอย่างนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เท่าที่เรารวบรวมมานะคะ เท่าที่เราแบบจดจำได้ ข้อมูลนี้นะคะก็จะเรียงตามที่เราซื้อมานะคะ ซื้อตั๋วซื้ออะไรนะคะ เรื่องแรกตอนแรกเราไม่รู้ว่า Tasmania มีอะไรนะคะ เราลังเลว่าเราจะไปไหนดี เราอยากแค่ไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จะไปไหน ก็มีอดิเลดกับ Tasmania ที่เป็นตัวเลือกราคาพอสู้ไหวนะคะ งบเราเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่อยากเกินห้า ห้าหกร้อย แต่ไหนๆเราก็หยุดแล้วนะคะ ก็เลยโอเค งั้นลองพิจารณาก่อนว่าที่เที่ยวมันมีอะไรนะคะ อดิเลดเราดูแล้วก็คือไม่ค่อยสำหรับเรานะ ยังไม่ค่อยมีที่เที่ยวเท่าไหร่ ก็คือแบบหลักๆมันก็จะมีที่ต้องไปเลยก็จะมีแบบสองที่อะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะจะไปสอง สองคืนกับอีกสามวันนะคะ ก็เลยโอเคงั้นแบบหาที่อื่นก่อน ก็เลยได้มาจบที่ Tasmania นะคะ แต่เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องมาหาสถานที่แบบเจาะจงไปอีกว่าเราอ่ะจะไปที่ไหน คือตอนแรกอ่ะเราไม่รู้จักเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ Tasmania เลย แบบเลยแบบศูนย์นะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาหาข้อมูลนะ ว่าจริงๆแล้วมันก็มีเมืองหลักๆสองเมืองที่มีสนามบิน อันนี้เราแค่หานะเรา มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเราหาแล้วแปลว่าคนไปเยอะๆอ่ะเขาไปกันสองเมืองนี้ แล้วการเดินทางล่ะ โอเค เราเมื่อเรารู้สองเมืองแล้วการเดินทางเป็นยังไง ก็คือที่เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีรถ ไม่ว่าจะใช้ Uber ใช้รถ เขาเรียกว่าอะไร รถบัส หรือว่ารถส่วนตัว หรือว่าไปกับทัวร์นะคะ ก็คือจะต้องใช้ คือจะต้องเสียเงินแน่นอนถ้าไปที่เนี่ย ไม่มีทางที่จะสามารถเดินไปหรือว่านั่งรถสาธารณะไปถึง มันแทบจะไม่เป็นแบบนั้น มันต้องแบบว่าบางสถานที่ต้องมีรถส่วนตัวไปนะคะ ลำดับต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าเราไม่สามารถนั่งรถสาธารณะไปถึงสถานที่เที่ยวได้ เราจะทำยังไงนะคะ ซึ่งเราไปคนเดียวตัวเลือกเดียวของเราก็คือต้องใช้ทัวร์ หรือไม่ก็แบบว่าเป็นไกด์คนไทยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะไปหามานะคะ แต่ส่วนตัวถ้าไปไกด์คนไทยอ่ะก็คือที่เราไปเห็นตามเพจอ่ะเขา fix วันแล้วก็แบบมันไม่คุ้มสำหรับเรา เพราะตอนแรกเราตั้งงบไว้แค่ห้าหกร้อยใช่ไหม แต่ว่าพอเรามาคำนวณมันต้องเกินแน่นอน เพราะว่า มันต้องไปเองอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าต้องใช้รถสาธารณะอย่างเดียว ถ้าเกิดไปอดิเลดอย่างเงี้ย มันก็จะคุ้มค่าใช้จ่ายได้ เพราะว่ามี tram อะไรเงี้ย หรือว่ามีรถบัสที่ราคาก็โอเคน่ารักนะคะ แผนนี้ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่เราไปคิดค้นมา ก็คือแบบว่ามา search หาว่าโอเคมันไปยังไงได้บ้างนะคะ เดินทางยังไง ตอนแรกเราอะว่าจะไปลงโฮบาร์ต แล้วก็เที่ยวแค่ในห้าสถานที่ในโฮบาร์ต ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนะคะ เพราะว่าเราตอนแรกเรายังไม่รู้จักลอนเชสตันเลยว่าคืออะไร มันมีด้วยหรอนะคะ ก็แต่ยังไม่ได้จองอะไรนะ แค่แบบว่า plan ไว้ปึ๊บปึ๊บ เพราะเราจะไปแค่สามวันสองคืนนะคะ ก็จะเป็นทัวร์หนึ่งวันแล้วก็เดินเล่นในเมืองอีกหนึ่งวันนะ ตอนแรกที่เราคิด <coughs> ประเด็นที่สำคัญก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะจองอะไรทุกอย่างเนี่ย เราต้องมาดูทัวร์ก่อนว่าทัวร์เนี่ยมันมีวันไหนให้เลือกบ้างนะคะ ทัวร์เนี่ยไม่ได้มีทุกวันนะคะ เขาก็จะมีตารางของเขาเช่นจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์อะไรเงี้ย หรือบางทัวร์ก็มีแค่อังคารกับเสาร์อะไรเงี้ยสมมตินะคะ มันก็แบบ fix นะคะ สุดท้ายเราก็เลยต้องเพิ่มวันเป็นสี่วันสามคืนในลอนเชสตันนะคะ ก็คือเป็นทัวร์สองวันแล้วอีกสองวันเนี่ย มันจะมีพักหนึ่งวัน ก็คือเราไปถึงวันพฤหัสนะคะ เราไปถึงประมาณสิบโมงที่นู่น ก็คือไม่ทันทัวร์แล้ว ทัวร์มันเริ่มประมาณเจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงเช้าของแทบจะทุกๆวัน ของทุกทัวร์ไม่ใช่ทุกวัน ทุกทัวร์นะคะ ก็เลยโอเค งั้นก็ตัดวันแรกออกไปเลย วันพฤหัสที่เราไปถึง ก็เลยต้องไปหาสถานที่เที่ยวใหม่ ส่วนวันศุกร์ ทัวร์นี้ก็จะมีแค่ศุกร์กับอาทิตย์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็มีแค่ศุกร์กับอาทิตย์ โอเค งั้นเราก็เลือกไปลอนเชสตันก่อน แล้วก็ไปทัวร์วันศุกร์ อีกอันนึงก็จะมีแค่ประมาณศุกร์กับอาทิตย์เหมือนกัน ก็เลยโอเค งั้นก็จองทัวร์ห้าสถานที่ไปวันอาทิตย์แทนนะคะ แล้วทัวร์ Cradle Mountain ก็ไปจบที่วันศุกร์นะคะ ก็ให้มันลงล็อกทุกอย่างไปเลยนะคะ วันแรกก็ต้องตัดทิ้ง วันที่สองก็ไปทัวร์ วันที่สามก็ต้องตัดทิ้ง เพราะว่าไปทัวร์ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีรอบเข้าเมือง เขาเรียกว่าอะไร จากลอนเชสตันไปโฮบาร์ตที่จะนั่งรถโดยสารรถบัสได้เนี่ย มันจะมีแค่สองรอบในวันเสาร์นะคะ ก็คือรอบที่เราไปก็ประมาณกี่โมงอะ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็เลยต้องตัดไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทัวร์มันเริ่มเจ็ดโมงเช้าของทุกวันนะคะ ทุกทัวร์ก็เลยตัดวันเสาร์ทิ้งไปซะ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็จะรู้แผนคร่าวๆแล้วนะคะ ก็คือ สี่ วัน สาม คืน วันแรกไปถึงไปเที่ยวที่อื่น วันที่สองไปทัวร์ ที่ Cradle Mountain อุทยานแห่งชาติ วันที่สามก็ต้องเข้าเมือง ไปโฮบาร์ตนะคะ ไปยังไงก็ได้แหละ แต่ต้องไปถึงโฮบาร์ตให้ได้ นะคะ อ๋อ ตรงเนี้ยเราไม่รู้ด้วยว่าเขามีรถบัสไปนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็กังวลมากเลยว่าเราจะไปยังไงนะคะ เพราะว่าเราไปสอบถามพี่ที่เขาเคยไปเขาบอกว่าเขาไปกับทัวร์ โดยที่รถทัวร์เขามาจากโฮบาร์ตแล้วก็ไปเที่ยวลอนเชสตันแล้วก็กลับไปโฮบาร์ตอีกรอบหนึ่ง ก็คือเป็นแบบ return นะคะ ไปกลับ นะคะ แต่เราเนี่ยจะไปแล้วยาวไปเลย นะคะ เราจะไม่ไปกลับมาเมืองนี้ ไปเมืองนี้อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าทำแบบนั้นมันจะเสียวันเที่ยวเสียเวลาเราไปเลยนะคะ เราก็เลยโอเค งั้นก็แบบ one way ไปเลยนะคะ ไปที่นี่แล้วก็กลับอีกที่หนึ่งนะคะ โอเค เราเริ่มจองตั๋วได้เลยค่ะตอนนี้ เรารู้แผนคร่าวๆ มี map ในหัวคร่าวๆ ที่เราเลือกไปลอนเชสตันก่อนเนี่ย ก็เพราะว่ามันตั๋วถูกมากๆนะคะ เนี่ยเห็นราคาไหมคะ แค่ ห้าสิบสาม ดอลเท่านั้นเองค่ะ ราคาจริงคือ ห้าสิบสอง ดอลนะคะ แต่ว่าบวกค่าการ์ดไปก็จบที่ ห้าสิบสาม ดอล ต่อมาก็จอง ที่พักนะคะ สองคืนที่ลอนเชสตัน นะคะ คือเราเลือกจากรีวิวนะคะ แล้วก็ไปกดดู Google อะไรเงี้ย ก็เห็นว่าที่เราไปดูเนี่ย มันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเลือก ที่ Port Inn ไปเลยสองคืนนะคะ เป็นแคปซูล ก็ไปนอนแล้วก็รู้สึกว่าโอเคดี ไม่เป็นส่วนตัว เป็นส่วนตัวมากๆ เพราะว่าไม่มีคนพักนะคะ ไม่ค่อยมี เรียกว่าไม่ค่อยมี ความสะดวกก็ แคปซูล แล้วก็เป็นห้องน้ำรวมมันก็ไม่ได้สะดวกมากอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำใครที่ไปสองคนหรือว่าไปกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ จองที่พักที่แบบดีๆไปเลยดีกว่านะคะ แต่ถ้าไปคนเดียวแบบเราก็ ที่นี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถูกด้วยแล้วก็ไม่ได้แย่แบบ ตอนตอนที่คิดอะตอนที่คิดเราก็คือคิดว่าโอเคมันก็ ก็เราแค่มาพักไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็โอเคออกไป มันก็ไม่ได้แย่นะคะ สุดท้ายก็เลยโอเคจองที่นี่แหละ ราคาก็ หกสิบสี่ ประมาณนะ ประมาณ หกสิบสี่ ดอลแต่ว่าก็ค่าการ์ดอะไรก็รวมไปก็เป็น ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่หก ดอล จองทัวร์ก็เป็นมหากาพย์อีกนะคะ ก็คือเรา search ยังไงเนี่ย ก็ได้ราคา ร้อยหกสิบห้า ดอลนะคะ Cradle Mountain มันมีหลายทัวร์มาก เราต้องเลือกนะคะ มันก็จะมีหลาย rate หลายราคา ร้อยแบบแปดสิบเก้า ดอลก็มี สามร้อย ก็มี หรือว่าประมาณ อันนี้ถูกที่สุด นะคะ ร้อยหกสิบห้า ที่เราเห็นมา ไม่มีถูกกว่านี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เรามันถูกที่สุด แต่เราก็ไม่กดจองสักทีนะคะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ เอ่อ เกือบ สี่พัน แต่ไม่ถึงนะ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย นะคะ ตีคร่าวๆนะคะ ต่อหนึ่งวัน ต้องเสียเงินไปเกือบ สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะ เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยจองนะคะ ก็ไปพิจารณานานมากก็เกือบอาทิตย์นะคะ แล้วเราไปกดจองทัวร์ห้าสถานที่ก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอล เพราะว่าเห็นว่ามันแบบว่าเขาเรียกอะไรเงินคืนเงินได้นะคะ เราก็เลยกดจองไปก่อน เพราะว่ากลัวเต็มอะไรด้วย เพราะว่ามันก็มีจำกัดนะคะ ว่าต่อทัวร์เนี่ยเขากี่คนอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยโอเคกดจองไปก่อน แล้วทีนี้พอหลายวันต่อมาเราก็เข้าไปในแอปสีขาวนะคะ ก็ดันไปเห็นราคา เอิ่ม ราคาที่มันก็เท่ากับหน้าเว็บนั่นแหละ แต่ว่ามันมีส่วนลดสำหรับ วี ไอ พี อะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็กดจอง เอิ่ม เขาเรียกอะไรที่พักไปด้วยนะคะ มันก็เลยแบบมีส่วนลดนั่นนี่นู่นนะคะ สรุปแล้วเนี่ย เราก็เลยสองทัวร์เนี่ยที่เราได้มาเนี่ย จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์ห้า กับห้าสถานที่นะคะ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็ลดไปเยอะอยู่นะคะ ก็เหลือจ่ายจริงนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์แปด แล้วเรายังได้ cashback กลับมาอีกนะคะ เราใช้ เอิ่ม แอปตัวหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ ShopBack กลับมาอีก ได้ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งนะ แล้วก็เนี่ยแหละ เราก็ได้ลดมาอีกแบบเยอะนะคะ สำหรับเราถือว่าเยอะนะ เราก็โอเคมันคุ้มละนะคะ ต่อมาซื้อตั๋วขากลับนะคะ ก็จริงๆมันราคาที่เราเห็นที่ถูกที่สุดนะ แต่เราไม่กดจองสักทีนะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มั้ง แต่ว่าเราแบบ เออ มันแพงอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อ่ะ เออ เราก็รอ รอ รอจน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ละ ไม่ มันไม่ลงละ ก็เลยโอเค จองราคานี้แหละนะคะ รถบัสนะคะ เราจองรถบัสก็ถูกมากนะคะ ก็เราไม่รู้ไปค้นหายังไงนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นว่ามันมีรถบัสนะคะ จากลอนเชสตันไปโฮบาร์ตนะคะ ราคาก็ถูกมาก อยู่ที่แค่ สิบหกจุดแปด ดอล เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่า เออ เดี๋ยวใช้ Uber ไปแล้วกัน ไม่ว่ามันจะกี่บาท มันจะร้อยดอลหรือว่าอะไร เราก็ต้องยอมเสียนะคะ แต่สุดท้ายหาเจอว่ามันมีรถบัสราคาถูกมาก ก็เลยโอเค จบปัญหานี้ไปนะคะ ก็ได้มาที่ราคา สิบหกจุดแปด ดอล ต่อมาจองที่พักนะคะ ในโฮบาร์ตหนึ่งคืน อันนี้เราก็ไปถามพี่ที่เขาเคยไปนะคะ ก็เขาก็แนะนำที่นี่มาว่าโอเคมันดีนะคะ มันสะอาดดี โอเค แล้วก็เราก็หารีวิวเองนั่นแหละ มันก็โอเค มันก็ตามที่เขาบอกนั่นแหละ แล้วมันราคาถูกที่สุดใน โฮบาร์ตและที่เป็นแคปซูลนะคะ แล้วก็ดูดีแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็กดจองไปได้ที่ ห้าสิบสี่ ดอลนะคะ เรากดไปจองวันที่ไปถึงเลยอยู่แค่ประมาณ สี่สิบเก้า ดอลเหมือนกัน เอ๊ะ เมื่อกี้เราพูด Port In สี่สิบเก้า ดอลหรือเปล่า Port In ไม่ใช่นะคะ Port In ไม่ใช่ สิบเก้า ดอลนะคะ นั้นน่าจะผิด โอเค สามบรรทัดล่างสุดนะคะ เราก็ไปจดมาให้แล้วค่ะ ก็คือค่ารถไปกลับสนามบินเมลเบิร์นนะคะ นี่ไปกลับเลยนะคะ แค่ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ดอลเท่านั้นเองนะคะ ใช้แอปขาวจองเหมือนกัน ได้ cashback คืนเหมือนกันนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลย ตอนแรกเราจะใช้ Uber นะคะ ซึ่ง Uber อ่ะ มันเกือบ ห้าสิบ ดอลนะคะ ขาไปขาเดียว ซึ่งเราไปคนเดียวนะคะ ก็ไม่คุ้มสำหรับเรา สุดท้ายเราก็เลยยอมจอง Skybus ไปนะคะ ก็ตกขาละประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ดอลนะคะ ก็ตีเป็น สิบหก ดอลนะคะ ไป สิบหก ดอลขากลับก็ สิบหก ดอลนะคะ ได้ cashback กลับมาอีก ก็ถูกมากนะคะ ส่วนเราไปถึงลอนเชสตันแล้วนะคะ เรานั่ง Uber เข้าเมืองไปแค่ ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า อันนี้ได้ cashback กลับมาน่าจะแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ดอลนะคะ ก็ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สองบาทนะคะ <laughs> ได้ cashback คืน สอง บาท ก็ ก็โอเคนะคะ ส่วนค่ารถไปสนามบินโฮบาร์ตนะคะ ก็แค่ สิบสี่จุดสองห้า ดอลเท่านั้นนะคะ นั่ง Skybus จากโฮบาร์ตไปสนามบิน ตอนนี้รวมทุกอย่างอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ดอล ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ ห้าถึงหกร้อย ใช่ไหมคะ พอมัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลเนี่ย ถือว่าโอเค ราคารับได้นะคะ ต่อการไปเที่ยวครั้งนี้ เราก็เลยโอเค happy แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะ เพราะว่าได้ไปเก็บสถานที่แทบจะทั้งหมดนะคะ ที่มีชื่อเสียงใน Tasmania เลย นี่เป็นแค่ค่าหลักๆที่เราจะต้องจ่ายเลยนะคะ ไม่ใช่ ถ้าอยากใครอยากคุ้มงบมากนะคะ ก็สามารถที่จะเตรียมมาม่าไปหรือขนมปังอะไรแซนด์วิชง่ายๆไปกินก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียส อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเหยียบโฮบาร์ต คือมันก็ fixed cost มันอาจจะเพิ่มหรือว่าลดมากกว่านี้ก็ได้ บางคนอาจจะไม่ได้ราคาทัวร์เท่านี้นะคะ บางคนอาจจะได้ Uber ถูกกว่านี้ อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นของแต่ละคนมีนะคะ ดังนั้นก็ตีไปเลยว่าค่าพื้นฐานนะคะ ก็ แปดเก้าร้อย นะคะ ก็ว่าไปนะ บางคนอาจจะซื้อน้ำหนักกระเป๋าก็ได้นะคะ เราเนี่ยไม่ซื้อเพราะว่ามันก็เปลืองตังค์นะคะ ก็เลยโอเคตัดไป มาดูค่าใช้จ่ายวันแรกกันค่ะ ก็คือเรา นั่ง Uber ไปนะคะ วันแรกไปถึงสนามบินปุ๊บ แล้วเราก็จะเข้าเมืองใช่ไหมคะ เราก็นั่ง Uber ไป ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า อันนี้มันก็ราคาจะดูมั่วๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นราคาจริง แต่ว่าเมื่อกี้แผ่นเมื่อกี้ นะคะ มันเป็นราคารวมที่เราเอาค่าพื้นฐานไปใส่นะคะ แต่อันนี้เป็นค่ารายวันนะคะ ที่เราจะไปใส่ ถ้าตามคลิปนะคะ เราไปถึงที่พักเสร็จ เราก็เอาของไปเก็บแล้วเราก็ไปเที่ยวต่อ โดยที่ราคาที่เรากด Uber นะคะ ได้ เจ็ดจุดเจ็ด ดอลนะคะ เราได้โปรโมชั่นนะคะ ตอนที่ไปก็เลยได้ราคานี้มันถูกมากๆเลย ราคาเต็มมันก็แค่ประมาณ สิบสี่ ดอล สิบห้า ดอลอย่างนี้เองค่ะ ก็เลยโอเค ถูกมาก เราไปถึงนะคะ มีค่า hot chocolate ที่เราไปกิน หกจุดศูนย์เก้า คุ้มนะคะ ค่า Chairlift Return ก็ไปกลับ ยี่สิบ ดอล ค่า Woolworths เราไปแวะ Woolworths ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสี่ ดอล ค่าอาหาร ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ค่าไอศครีมที่เราไปกินนะคะ หกจุดสอง ซึ่งอันเนี้ยทุกคนไม่ได้ต้องตามเรานะคะ เราแค่จดบันทึกไว้ว่าโอเคเราไปเที่ยวครั้งเนี้ยวันที่หนึ่งเราใช้จ่ายอะไรบ้าง คือทุกคนสามารถแบบว่าปรับลดได้เองนะคะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ขึ้นอะไรเลย ก็จะตัดไปได้หลายอย่าง ไม่เข้า Woolworths ไม่ กินไอศครีมอย่างเงี้ยมันก็ตัดได้นะคะ อย่างเราเนี่ยไม่มีค่ากลับนะคะ จากสถานที่เที่ยว เพราะว่าเราเดินกลับนะคะ จากสถานที่เที่ยวกลับเข้ามาในเมืองนะคะ มันก็เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอันนี้ นะคะอันนี้ก็บอกไว้เผื่อเป็นตัวเลือกให้ทุกคนแบบพิจารณาเอานะคะ ว่าจะยังไง สรุปแล้ววันที่หนึ่งเราเสียไปประมาณ เก้าสิบห้าจุดแปดเก้า ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน บาทนะคะ วันแรก ก็ราคาก็โอเค มันก็รับได้ เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วว่าเรามาเที่ยวนะคะ เราก็จะ ต้องเสียอะไรไปบ้าง คือเราชอบคุมงบค่ะ มาถึงวันที่สองนะคะ เราไม่ได้ใส่ค่าทัวร์ลงไปนะคะ เป็นแค่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ที่จ่ายภายในวันนั้นนะคะ ก็จะเป็นค่า breakfast กับ lunch นะคะ เราซื้อ สองร้านนะคะ เป็นที่เดียวสองร้าน ก็อยู่ที่แค่ สิบสี่จุดห้าเก้า ดอลลาร์นะคะ บางคนอาจจะเตรียมไปจากบ้านหรือว่าไปซื้อจาก Coles Woolworths ที่ถูกหรือแพงกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะคะ ค่าไอศครีมอยู่ที่ หกจุดห้า ดอลลาร์ ค่าดินเนอร์ก็อยู่ที่ สิบ ยี่สิบสี่จุดเก้า ดอลลาร์นะคะ ค่า milk tea เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ ค่าของหวานอยู่ที่ สิบหก ดอลลาร์นะคะ รวมค่าใช้จ่ายวันที่สองคือ หกสิบเก้าจุดสี่เก้า ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยากกินนะคะ แต่ว่าท้องเราไม่ไหวนะคะ ก็ เต็มที่วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ ในวันที่สอง มาถึงวันที่สามนะคะ scallop pie อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ค่า oyster นะคะ สิบห้า ดอล แล้วก็ค่า Tasmanian oyster นะคะ ยี่สิบสี่จุดสามห้า ดอล สามสิบหก ดอล นะคะ ค่า milk tea แปดจุดสาม แล้วก็ค่าดินเนอร์อีก สามสิบจุดเก้า ดอล ค่าใช้จ่ายวันที่สามก็จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดศูนย์หก ก็เกือบ สองพัน บาทนะคะ วันนี้ เราสามารถปรับเพิ่มลดเองได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้ fix ว่าทุกคนจะต้องเสียเงินแบบนี้ทุกวันนะคะ วันที่สี่นะคะ ค่า breakfast อยู่ที่ สิบสามจุดห้าสอง นะคะ ค่า lunch อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ห้า แล้วก็ค่าดินเนอร์ สามสิบสองจุดแปด ดอลค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันสอง พันสามร้อย นะคะ ก็ไม่แย่นะคะ นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ สรุปรวมทุกอย่างเลยนะคะ สี่วันสามคืน เป็นค่าอาหารและค่าของกินทุกอย่างนะคะ ค่าใช้จ่ายวันที่หนึ่งถึงสี่นะคะ เฉพาะค่าอาหารนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หกพัน หกเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถเพิ่มหรือว่าลดมากกว่านี้ก็ได้ ทุกคนจะคุมงบให้เหลือแค่พันเดียวก็ได้นะคะ ไม่กินอะไรเลยก็ได้ หรือว่าจะกินยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ งบประมาณแล้วก็ความชอบของทุกคนนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เรา จ่ายมานะคะ ก็เป็นทั้งค่า อาหารแล้วก็ค่าของ ค่าเครื่องบินค่าที่พักอะไรก็ตามนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเก้าจุดเก้าสอง ดอลนะคะ หรือประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น สอง นะคะ
แต่เราได้ cashback กลับมานะคะ ประมาณ ยี่สิบเก้า ดอลหรือคิดเป็นเงินไทย หกร้อย บาทนะคะ สรุปรวมทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ สี่วันสามคืนที่ไปทริปนี้เนี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ จุดหกสิบหก ดอลหรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น หนึ่งพัน สองร้อย บาท ประมาณนี้ค่ะ ก็คือทริปนี้ไปคนเดียวนะคะ ก็ตกคนละ สองหมื่น บาทค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เจอกันอีกทีไม่รู้ทริปไหนนะคะ แต่ว่าถ้ามีอีกก็จะลงให้ดูค่ะ ถึงไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็จะเก็บไว้
เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ โอเคค่ะ เจอกันเมื่อเราตัดคลิปเสร็จนะคะ บ๊ายบายค่ะ